สวัสดีครับทำกับข้าวให้เมียกินพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาทำหมูทอดกระเทียมพริกสดกันนะครับ เคล็ดลับหมักหมูนุ่มแบบเร่งด่วน ทอดแล้วกรอบนอกนุ่มใน หอมกระเทียมไทยพริกขี้หนูสด ไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยครับ ส่วนผสมก็จะมีเนื้อหมูครับ วันนี้ผมใช้เป็นส่วนสันคอนะครับ มันจะมีมันแทรกนะครับ ทอดแล้วจะทำให้นุ่มนะครับ หั่นเป็นชิ้นหนาๆแบบนี้ครับ ประมาณด้านละ1 เซนนะครับ กระเทียมตำหยาบครับ วันนี้ใช้เป็นกระเทียมไทยนะครับ ถ้าไม่มีกระเทียมไทยก็ใช้กระเทียมจีนก็ได้ครับ พริกขี้หนูสวนครับ แป้งทอดกรอบ ซีอิ๊วขาว ซอสฝาเขียว น้ำปลา ผงปรุงรส น้ำตาลทรายครับ แล้วก็มีน้ำแข็งนะครับ ถ้าไม่มีน้ำแข็งก็ใช้เป็นน้ำเย็นจัดๆนะก็ได้นะครับ ใช้ในการหมักหมูนะครับ เรามาเริ่มที่หมักหมูกันเลยนะครับ นำหมูใส่ภาชนะที่เราจะใช้หมักนะครับ ใส่เครื่องปรุงทุกอย่างที่เราเตรียมไว้เลยครับ ซีอิ๊วขาวครับ ซอสฝาเขียวครับ น้ำปลาครับ น้ำตาลทรายครับ น้ำตาลทรายนี่ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ เพราะว่าจะทำให้เวลาเราทอดแล้วมันจะไหม้นะครับ ใส่ปรุงรสนิดหน่อยครับ อันนี้ผงปรุงรสครับ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะครับ เสร็จแล้วเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยครับ คลุกเคล้าจนเครื่องปรุงจนน้ำหมักของเรามันเข้าเนื้อนะครับ จนแห้งนะครับ นวดไปครับ คลุกแล้วก็บีบนวดไปด้วยนะครับ น้ำเครื่องปรุงมันจะได้เข้าเนื้อนะครับ ก็จะทำให้หมูเรานุ่มด้วยครับ นวดไปสักพักครับ ครับประมาณนี้ครับ หลังจากเรานวดมาสักพักแล้วนะครับ เราก็จะใส่น้ำแข็งลงครับ ใส่ลงไปพอประมาณนะครับ ทีนี้ก็ให้เรานวดต่อนะครับ ให้เรานวดจนน้ำแข็งละลายครับ ละลายแล้วก็ซึมเข้าเนื้อหมู จนหมดนะครับ นะครับ อันนี้เป็นสูตรหมักเร่งด่วนเลยครับ แบบว่าไม่ต้องใส่ตู้เย็นไม่ต้องรอนะครับ หมักเสร็จก็ทอดได้เลยครับ เดี๋ยวมาดูกันอีกรอบนะครับ พอเรานวดมาจนน้ำแข็งละลายหมดแล้วนะครับ เล่นเอามือชาเลยครับเย็นมาก หลังจากนั้นก็ให้เราใส่แป้งทอดกรอบลงไปเลยนะครับ จะทำให้ หมูเรากรอบนอกนุ่มในนะครับเวลาเราทอดนะครับ แล้วก็คลุกเคล้าอีกรอบนึงครับ ครับ ก็จะได้ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปเตรียมทอดกันเลยครับ ตั้งกระทะให้ร้อนจัดเลยครับแล้วก็ใส่น้ำมันครับ ทอดหมูนี่ให้เราใช้ไฟกลางค่อนไปแรงนะครับ อย่าใช้ไฟอ่อนนะครับแต่ทำให้หมูเรากระด้างนะครับ พอน้ำมันเราร้อนได้ที่ก็ใส่หมูเลยครับ พอเราใส่หมูลงไปหมดแล้วก็ให้เรารอสักพักนะครับให้พอหมูมันเซ็ตตัวนิดนึงนะครับ แล้วก็ค่อยคนมันนะครับ แล้วก็แยกมันหน่อยนะครับ มันติดกันแยกชิ้นออกจากกันนะครับ คอยขยับคอยคนไปเรื่อยๆนะครับจนหมูเราสุกนะครับ จนหมูเราเริ่มเหลืองนะครับ พอหมูเราเริ่มเหลืองนะครับเริ่มสุกนะครับเราใส่กระเทียมไปเลยครับ แล้วก็พริกขี้หนูครับ แล้วก็จังหวะนี้เราคอยคนเรื่อยๆนะครับ กระเทียมเราจะไหม้นะครับ หอมมากเลยนะครับ เราทอดไปจนกระเทียมเราเหลืองนะครับ ไม่ต้องเหลืองเข้มมากนะครับเข้มมากมันจะขมนะครับพอกระเทียมเราเริ่มเหลืองก็ เราตักได้เลยนะครับตักขึ้นได้เลยนะครับ หมูทอดกระเทียมพริกสดนะครับ น่ากินมากครับ เดี๋ยวเราไปจัดจานเสิร์ฟกันครับ จัดเสิร์ฟกันเลยครับ ก็จะโรยกระเทียมเพิ่มนะฮะ ชอบใส่กระเทียมเยอะๆนะครับ ครับ หมูทอดกระเทียมพริกสดครับ กรอบนอกนุ่มในครับ หอมพริกหอมกระเทียม พริกขี้หนูสวนนะครับ มาทานข้าวด้วยกันนะครับเพื่อนๆ วันนี้ไม่มีช่วงทานข้าวอีกแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ